ปัญหาที่อยู่กับลูกเป็นยังไง
คือแม่ต้องเลี้ยงน้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าน้องคนโตอะน้องพิการทางสมอง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยสักอย่างเดียว
อืม
ทุกอย่างอยู่ที่แม่หมด
ค่ะ
คนเล็กยังเล็กอยู่อะ สี่ขวบ
ลูกคนโตมีอาการสมองฝ่อตอนนี้น้องยังไม่ได้รับในเรื่องของสิทธิคนพิการเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยัง ถ้าสรุปก็คือยังไม่ได้สรุป เพราะว่าแม่อะไม่ได้ไปติดตาม แต่คราวเนี้ยแม่อะมาติดท้องน้องคนเล็ก
อ๋อแล้วแถมสถานการณ์โควิดด้วย
ใช่ ใช่
ก็เลยทำให้ลูกยังไม่มีใบรับรองจากคุณหมอว่าเป็นผู้พิการก็เลยยังไม่ได้รับสิทธิคนพิการอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ น้องไม่ได้รับอะไรเลย
โอ้เสียดายนะสิทธิคนพิการก็ได้เงินทุกเดือนเหมือนกันนะ
ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่แจ้งกับเรามาก็คือเขาเรียกว่าค่านมทั้งสองคนได้เงินช่วยเหลือเดือนละหกร้อยเป็นค่า
ยัง ยังไม่ได้ทำ ไม่ไม่ได้ไปทำ
โอ้โหนี่ตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้เลย
ใช่ ใช่
โอ้โห
ต้องก่อนอื่นนะคะ ก็ขอให้กำลังใจคุณแม่เป็นเบื้องต้นเลยนะคะ ที่ดูแลเด็กอย่างเต็มความสามารถกับสถานการณ์การดูแลท่ามกลางความยากลำบาก
อืม
คุณแม่ก็ดูแลอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พูดถึงในเรื่องของการเข้าถึงสิทธิของเด็กเล็กนะคะ
ค่ะ
ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเงินตัวหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าเป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดค่ะอันนี้เป็นประเด็นแรกอะค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่เลี้ยงดูเด็กอาจจะไม่ใช่พ่อแม่ก็ได้ เป็นคุณตาคุณยายเป็นปู่ย่าก็ได้นะคะ
ค่ะ
แต่เลี้ยงดูเด็กเนี่ยก็สามารถที่จะยื่นขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ และตอนนี้ตัวท่านรัฐมนตรีท่านวราวุฒิศิลปอาชานะคะ ท่านก็มีนโยบายเกี่ยวกับในเรื่องของการค้นหาเด็กกลุ่มนี้ค่ะ ที่เขาควรจะได้รับสิทธิ์แต่ว่าอาจจะยังไม่ทราบก็จะได้สามารถที่จะติดต่อที่บ้านพักเด็กและครอบครัวได้เลย และเดี๋ยวยังไงเนี่ยกรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวดิฉันขอคอนแทคไว้ข้างหลังแล้วก็จะให้ทางบ้านพักเด็กเนี่ยติดตามเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทะเบียน
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์กับบุคคลหรือว่าครอบครัวอื่นๆที่อาจจะประสบปัญหาคล้ายๆกันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สงสัยว่าตัวเองสามารถเข้าถึงสิทธิเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ไหมเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าใช้โซเชียลมีเดียนะคะ ก็สามารถเข้าที่ Facebook ได้เลยนะคะโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด
ค่ะ อือฮึ
ใน Facebook ค่ะสอบถามแล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยตอบว่าติดต่อยังไงนะคะก็สามารถลงทะเบียนได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากทางบ้านพักเด็กและครอบครัวแล้วนะคะเดินประสานไปที่ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของ
อา
ครับ
มนุษย์จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความ
ค่ะ
ครับ
มั่นคงของมนุษย์ซึ่งเป็นภาคประชาชนในพื้นที่เนี่ยนัดหมายแล้วก็อาจจะลงไปพื้นที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ
เออ
อืม ครับ
เพื่อที่จะได้ให้ให้ได้รับการดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของสิทธิสวัสดิการหรือการช่วยเหลืออย่างอื่นอีก
ค่ะ ค่ะเมื่อวานนี้หลังจากออกรายการไปแล้วนะครับวันนี้คืบหน้ายังไงบ้างคะคุณแม่คะ
ค่ะ เมื่อเช้ามาเลยตอนประมาณสี่โมงเช้าค่ะ
อ๋อแล้วเจ้าหน้าที่มาดำเนินการยังไงบ้างคะคุณแม่คะ
มาขอเอกสารของน้องของแม่
ค่ะ
แล้วก็ของน้องคนพิการแล้วก็ของน้องคนเล็ก
ค่ะ อ๋อค่ะโอ้รวดเร็วทันใจดีนะคะคุณแม่คะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยอะค่ะ
เรื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมคะทางรายการเองก็ประสานงานนะฮะไปทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนซึ่งเมื่อวานนี้ท่านรองอธิบดีเตือนใจนะฮะท่านได้ให้เกียรติเข้าสายกับเราแล้วก็วันนี้ท่านมอบหมายให้กับทางคุณสุภชาพรหมสอนนะคะเป็นหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดปทุมธานีนะฮะซึ่งดูแลอยู่ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีที่คุณแม่วาสนาอาศัยอยู่นะฮะเข้าสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะท่านหัวหน้าสุภชาคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอรมาค่ะคุณวาสนาด้วยนะคะ
โอ้ต้องขอบ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ค่ะ เทศบาลเมืองท่าโขงอะค่ะ ก็รับขึ้นทะเบียนแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบสิทธิ์ก็ถ้าเร็วที่สุดอะค่ะ ก็เป็นเดือนหน้าได้รับนะคะ อย่าง อย่างช้าที่สุดก็เดือนถัดไปอะค่ะ
อย่างเร็วที่สุดเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณแม่จะได้เงินค่าเลี้ยงดูบุตรหกร้อยบาทต่อเดือนต่อคนใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ จนถึงอายุหกปีค่ะ
จนถึงอายุหกปีทั้งสองคนแสดงว่าเขาจะมีรายได้เข้าบ้านเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะเพราะเขามีลูกสองคนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของเบี้ยความพิการของลูกชายคนโตล่ะคะ
ตอนนี้นะคะ ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็จะดำเนินการขอประวัติไปที่โรงพยาบาลเจริญกรุงนะคะ แล้วก็ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลปทุมธานีนะคะ เราก็จากนั้นเราก็จะนำน้องนะคะ สุภวัฒน์เนี่ยค่ะ ไปตรวจประเมิน แล้วก็รับรองความพิการก็ขึ้นทะเบียนรับสิทธิ์ได้เลยค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะในการดำเนินการทางรายการจะได้ติดตามความคืบหน้าอีกอีกหนึ่งเดือนนะคะคุณแม่วัฒนาคะ
ค่ะ
ชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยอะค่ะ ที่มาช่วยให้แบบให้น้องได้แบบได้อยู่ในกระบวนการตรงนี้ค่ะ
ต่อไปบ้านเราคงจะสบายขึ้นหน่อยนะมีรายได้ตรงนี้เข้ามาช่วยเป็นค่าผ้าอ้อมค่านมน้องนะคะคุณแม่
ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะในลักษณะนี้แหละค่ะค่าดูแลเด็กแรกเกิดหรือว่าเป็นคนพิการแต่ยังไม่ได้รับเบี้ยคนพิการก็ติดต่อเข้ามาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ได้นะคะเราพร้อมช่วยเหลือค่ะยังไงต้องขอบคุณหัวหน้าสุภชามากๆเลยนะคะที่ช่วยดำเนินการแล้วก็ดีใจกับคุณแม่วาสนาด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณทางรายการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ